จำไม่ได้เลย
เหตุเหตุการณ์
ว่าไปเจอกันที่ไหนอะไรยังไงใช่ไหม
ใช่ใช่จำจำอะไรไม่ได้เลย
เหตุการณ์จำไม่ได้เลย
เลยแบบไม่ได้เลยครับน่าจะ
แม่
ได้ถามถามไหมถามแม่ไหมว่ารูปนั้นถ่ายกันที่ไหนอะไรยังไงแบบ
แม่เล่าให้ฟังไหม เออ
เหมือนเขาเล่าว่า เหมือนพี่กิ๊กมาถ่ายละครแถวบ้าน แล้วก็คือคือบ้านผมจะเป็น
อ่า
feel แบบใครมาแถวบ้านก็จะอุ้มลูกอุ้มหลานไปถ่าย
อ๋อ
ไปถ่ายรูปกับดาราอะไรกันใช่ใช่ใช่ก็คือเหมือนพี่กิ๊กก็น่าจะมาแล้วก็ไปขอเขาถ่ายรูป
เออ
อ่าแต่เราได้เห็นภาพนั้นเป็นไงบ้างรู้สึกความรู้สึกที่แบบพี่กิ๊กแชร์ลงไปในโซเชียลอ่ะ
ใช่ครับ ความรู้สึกคือทำไมจำอะไรไม่ได้เลย ใช่คือมันนานมากแต่ว่าเนี่ยยังยังพอดีเพิ่งเห็นเมื่อเช้ายังไม่มีโอกาสได้ไปเม้นเลยเดี๋ยวว่าจะไปเม้นพี่กิ๊กอยู่ใช่ครับ
โอ้ อ่า
อืม ส่วนตัวไบร์ทก็แบบว่าได้ติดตามผลงานของพี่กิ๊กมาก่อนไหม
โอ้ยเคยเห็นแบบที่เขาแบบอะไรนะ
ปากเบเหรอ
อ่าบาเว่บาเว่ใช่เคยเคยเคยดูครับคือดูหลายเรื่องอยู่
เออ
อืมแคปชั่นเป็นไงบ้างครับเขาบอกว่าเขาเป็นคนกุมหัวใจเราก่อนคนแรกเลย
กุมหัวใจคนแรก
เห็นอยู่เขากุมตรงนี้อยู่เลยครับ
เออ <laughs> แล้ว
เออ
เถียงไม่ได้เถียงไม่ได้ครับเถียงไม่ได้
กุมจริงไหมครับ <chuckles> อืม
เออเถียงไม่ได้เลย
ก็คือเถียงไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นคนแรกเหรอครับหรือไง
เขารูปมันฟ้องครับ
เออ <chuckles>
<laughs> หลักฐานมันคาอยู่ครับ
หลักฐานมันคาตาใช่ไหม
ใช่เออ
อืมก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเนาะแต่ไปเม้นขอบคุณเขาหรือว่าไปเม้น
ครับใช่ ใช่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าจะเม้นอยู่วันนี้งานยุ่งทั้งวันเลยเพิ่งเห็นเมื่อเช้า
แต่ว่าส่วนตัวเคยเจอกันก่อนหน้านี้แบบว่าอะไรอย่างงี้ไหมอะ
เออเออ
ยังไม่เคยเลยครับ ยังไม่มีโอกาสได้เจอเลย
อืม
อายังไม่เคยได้เจอแบบพี่กิ๊กตามงานหรือว่าอะไรเลยเหรอไบร์ท
ยังเลยครับ น่าจะเจอครั้งแรกและครั้งเดียวก็คือ ในรูป
อ๋อ
นั่นแหละใช่
อืม
แสดงว่าเราไม่เคยมีโอกาสได้ร่วมงานหรืออะไรกันเลย
ยังไม่เคยเลยครับ ยังไม่มีโอกาสได้เจอพี่กิ๊กเลยใช่
อืม
แล้วคิดไปว่าเออพี่กิ๊กจะมีรูปนี้แล้วเก็บไว้แล้วอยู่เอามาโพสอะไรอย่างเงี้ย
บอกว่าจะไม่ถาม
ไม่คิดใช่เนี่ยถึงตกใจถึงตกใจว่าแบบเฮ้ยถ่ายตอนไหนแล้ว
ไม่พอ เออนะ
ผมยังสงสัยว่า
บอกเขาเขา
ถ้าผมไปขอเขาถ่ายรูปแล้วพี่กิ๊กมีรูปได้ยัง
เออดีแต่ว่าตอนแรกบอกจะไม่ถาม
เออ
ไง
เออ
ใช่
อะไรเงี้ย
เออ
ทำไมเขามีลูกเพราะว่าจริงๆแม่เราก็ต้องมีลูก
ใช่ไม่งงเหมือนกันแม่แม่ไม่เคยโชว์ให้ดูเลย
แสดงว่าพี่กิ๊กเขารู้ว่าอนาคตเราต้อง
ต้องดัง
หรือว่าบ้านผมลงแล้วเขาไปดูผมไม่แน่ใจไม่แน่ไม่แน่ใจ
เออ แต่ก่อนหน้านี้คุณแม่ก็เป็นแฟนคลับพี่กิ๊กอยู่แล้วหรือเปล่า
พี่กิ๊กอยู่แล้ว
คิดว่าแม่แม่ชอบดูละครครับ
ครับ
อ่า
ผมว่าแม่
<chuckles>
ต้องผ่านตาแม่อย่างแน่นอน
แต่พี่กิ๊กร้ายมากเลยนะ
ครับ
<chuckles>
น่าจะครับ
เออ
อืมถ้ามีโอกาสคงอาจจะได้แบบเนาะ
อ่ะ
ได้ครับได้ครับ อยากเจอครับ
อืมเออ
อ่ะล่าสุดเพิ่งประกาศออกไปว่าเราจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ปลายปีใช่ปะ
ใช่ครับใช่ครับยี่สิบสี่
เออ
ธันวาครับผม Impact Arena ครับ เป็นเอ่อ Side by Side Concert ครับผมเป็นคอนเสิร์ตคู่ไบร์ทวินครับ
ใช่ นี่
อืม
นี่คือการ
กลับมา
กลับมาร่วมงานกันแบบยิ่งใหญ่
ๆมาอีกครั้ง
จริงๆก็ทำงานด้วยกันตลอดครับไม่
เออ
เออ
ใช้คำว่ากลับมาก็
ก็ไม่ไม่ถูกเท่า
อ่า
ก็ไม่ถูกก็
ไหร่เออเออ
เรียกว่าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกดีกว่า ใช่ครับ
เออ
มันเป็นความมีมันมีความพิเศษยังไงอะไร
โอ้พิเศษมากครับ อันนี้คือเป็นเป็นคอนเสิร์ตที่ต้องเรียกว่าไบร์ทวินใส่ความเป็นไบร์ทวินเข้าไปอย่างเต็ม steam มากๆ คือเรามีส่วนร่วมในทุกๆขั้นตอนเลยครับทั้งทั้งแบบเอออยากจะทำธีมไหน
อืม
อยากจะเล่นเพลงอะไรบ้าง
อืม
อยากจะทำอะไรกับแฟนๆบ้างอะไรเงี้ยก็คือเรียกว่าจัดเซอร์ไพรส์มาให้เต็มๆแน่นอน
เออ อุ้ยแสดงว่าไอเดียฟุ้งเต็มไปหมดเลยดิ
โอ้ยฟุ้งมากครับคือเราเราอยากจะจัดคอนเสิร์ตคู่มานานมากแล้ว
อ่าอ่า
แต่ว่า
ติด
ไอเดียมันก็มาเรื่อยๆแต่งานมันไม่เกิดสักที
อืมอืม
แล้วพองานมันได้วันปุ๊บไอเดียที่เราแบบเหมือนฟุ้งไว้ก็เหมือนแบบเราจะมายัดลงใน
อ่ะ อืม
แล้วเราทั้งคู่มี
ใน
แสดงว่าเราก็จะได้เห็นไบร์ทเต้น
เวลา
ไม่น่าครับ
<laughs>
แต่ก็ไม่แน่
เพราะว่าตอนที่วินที่ผ่านมาวินเขาก็เต็มที่กับการเต้นมาก
เออ
ใช่
ครับอันนั้นเป็นเรื่องของวินเลยครับผม
เจอ
แล้วเรื่องของเราอ่ะ
ของเราเป็น part อะไรครับที่เราคิดว่าเน้นใน
ครับ
อืม
คอนเสิร์ตเรา
ผมว่าก็ spoil ได้เหรอ
อ่าได้
ได้นิดนึง
สำหรับสำหรับเรา
พี่สาว
เป็นการเรียกไงเพื่อให้คนมาดูมาซื้อบัตรไง
เป็นการเลือกแขก
ผมว่าในถ้าของ part ของผมผมในครั้งนี้ผมเข้าไปมีส่วนร่วมกับเรื่องดนตรีเยอะมากผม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 น่าจะเน้นไปที่แบบการ
อ๋อ
arrange เพลงหรือว่าเอาเพลงที่แบบอยากจะร้องมาร้องในแบบของผมอะไรเงี้ยน่าจะมีอะไรอย่างงี้เยอะเลยครับ
คือตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มซ้อมกันแล้วใช่ไหมครับ
ครับเริ่มซ้อมเลยครับเริ่มซ้อม
ว้าว
ไม่แล้วแล้วแล้วจะมีเพลงใหม่ออกมาด้วยไหม
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
แล้วจะมีเพลงใหม่ออกมาด้วยไหมช่วง
ในช่วงนี้แหละครับตอนนี้กำลังทำ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันนี้ผมพูดได้อยู่ใช่ไหมครับ
ได้ได้ได้แต่ว่าก็มันจะแทรกหน่อย
อ๋อโอเคก็
โอเค
ช่วงนี้กำลังกำลังซุ่มทำเพลงอยู่ด้วยครับคิด
อ๋อ
อืม
ว่าต้นปีเอ้ยขอโทษครับช่วงนี้กำลังซุ่มทำเพลงอยู่ด้วยครับคิดว่าช่วงต้นปีน่าจะได้ฟังกันไม่น่าเกินเดือนมีนาครับ
ก็คือปล่อยในคอนเสิร์ตเราเลยปะ
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
เป็น
อ๋อ
ยังครับ
เพลงใหม่แล้วแสดงเพลงในคอนเสิร์ตก็เป็นเพลงเก่าๆเอามาอะไรใหม่อย่างนั้นเหรอไป
อืม
เอ่อจริงๆเราเพลงเยอะมากครับมันจะมีทั้งเพลงเพลงที่ทุกคนคิดถึง
อ่า
อืม
เพลงที่เราอยากร้อง
อ่า
อืม
และผมก็เราก็จะมีเพลงที่ทุกคนอยากฟังด้วย
อืม
คือช่วง นี้
line line up เพลงทั้งหมดในคอนเสิร์ตนี่คือไบร์ทวางหมดเลย
โอ้ไม่ครับจริงๆเราก็คือมีผมมีวินช่วยกันคิดแล้วก็จริงๆก็มีทีมไม่ไม่ได้ทำเองทั้งหมดอยู่แล้วครับทุกอย่างต้องผ่านการประชุมผ่านการตัดสินใจร่วมกันกับทีมอยู่แล้วใช่
สนุกสนานกับการวางวางแผนแค่ไหน
สนุกสนุกมากครับคือเหมือนเราได้ <coughs> อย่างน้อยเวลาเราทำเวลาเราเข้าไป perform มันก็เป็นสิ่งที่เราอยากทำแล้วก็ตกลงกันตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยมันก็แบบ
เออ
อืม
อยากใส่อยากเต็มอยากขึ้นไปเล่นใช่ครับ
คือช่วงนี้ไบค์กับวินก็คือทุ่มเทกับคอนการซ้อมคอนเสิร์ตเลยโดยตรงเลยป่ะครับหรือว่าไง
โอ้ไม่ครับจริงๆเราเพิ่งเริ่มซ้อมครับเพิ่งเพิ่งเริ่มซ้อมแต่ว่าเราก็ยังมีงานหลายๆอย่างคืออย่างผมกับวินก็มีเตรียมที่จะถ่ายซีรีส์เรื่องใหม่ถ่ายหนังด้วยแล้วก็ยังมีทั้งเอ่อตัวผมเองก็ทำเป็นพวกแอบซุ่มทำเพลงอยู่ด้วยแล้วก็มีงานเรื่องงานพรีเซนเตอร์งานอะไรต่างๆก็ช่วงนี้ยังยังยังเป็นช่วงที่เหมือนเราค่อยๆ
อ๋อ เอออ๋อ
explore ในการซ้อมแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้มันจะเริ่มแน่นขึ้นเรื่อยๆ
แต่
แฟนแฟนต่างชาติฝากถามว่าเฮ้ยพอประกาศ Side by Side คอนเสิร์ตแล้วจะมีโอกาสต่างประเทศบ้างไหม
โอ้ยก็อยู่ที่เอ่ออยู่ที่การตอบรับของเอ่อทุกๆคนแล้วแต่อยากไปครับอยากไปมากๆอยากไปมากๆครับ
เออ
แล้วเราตื่นเต้นไหมพอเราจะมีคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยใกล้เข้ามาแล้วก็แค่อีกเดือนเดียวเนาะประมาณเดือนกว่า
ครับ โอ้ ตอนนี้ผมตื่นเต้นกับ Big Mountain อยู่ครับ
ๆเออ
<chuckles>
เพราะเดี๋ยวผมต้องไป
อ๋อขึ้นไปคอนเสิร์ต
ขึ้นบีมาเท
Big Mountain
ก่อน
นก่อน
ใช่ผมขึ้น Big Mountain ก่อนใช่
เออ
มันจะเตรียมงานทันเหรอไบร์ทเวลามันค่อนข้างกระชั้นชิดเลยแล้วเราก็ต้องมีงานหลายอย่าง
ครับเนี่ยผมก็รวบเพลงทั้งหมดไปซ้อมทีเดียวเลยหมายถึงว่า
โอ้
คือด้วยด้วยคือมันก็เป็น session ดนตรีเหมือนกันอะไร
อืม
ครับ
เงี้ยครับช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงซ้อมดนตรีอยู่
อืม
เออ
ใช่ครับ
อ่า
เห็นว่าเราก็มีก่อนหน้านี้มีอินปะอินไปได้ฟังเพลงของพี่โบกี้แล้ว
โบกี้ไลออน
อ๋อ
น้ำตาก็มาเลยจ้า
มีคน มีคนถ่ายมา
เอออันนั้นเราอินเหรอครับหรือว่าเรา
<laughs> ใช่ใช่ใช่คือผม
ไม่ส่งอะไรเหรอทำไมเหรอ
ชอบเพลง ชอบเพลงนี้มากๆเลยผมรู้สึกว่าเขาแบบมันแต่งได้ดีมากมันแต่งมัน
อืม
simple แต่แบบผมรู้สึกว่าทุกคนที่ได้ฟังจะมี background หรือมีเรื่องราวของตัวเองที่ทำให้อินเข้าไปกับเพลงนั้นได้มันมันแบบคือไม่เคยฟังเขาร้องสดด้วยคือฟังเคยฟังแต่ในยูทูบแต่พอร้องสดมัน touch มาก
อืม อ๋อ มันเจ็บ
ใช่ครับก็คือ
มันมันทัดใจ
ใช่มัน touch ใจมากแล้วเรา พอเราเพลงจบเพลงต่อไปเต้นเราก็เต้นต่อ
อ่าใช่
เออเปลี่ยนโหมดได้
เปลี่ยนหมดได้เปลี่ยนหมดได้คือเรา
เพราะมี
joy กับคอนเสิร์ตมากๆคืออ่ะเขาอยากให้เศร้าเราก็เศร้ากับเขาเขาอยากให้เราสนุกก็ก็สนุกกับเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ เออ ตัวเขารู้ไหมว่าเราเป็นแบบชื่นชมในเพลงของเขามากตัวพี่ว่าคิด
คิดคือคิดว่ารู้จริงๆมีคุยมีคุยกันอยู่บ้างเคยเจอกันบ้างอยู่แล้วครับใช่เนี่ย
เอาเหรอเราไม่บอกเหรอ
อ่าไม่คือคือรู้จักกันแบบโหนานจริงๆเคยมาเจอกันที่งานงานที่เนี่ยครับตั้งแต่ประมาณสองปีที่แล้วแล้วแล้วก็แบบแลก
อ่า เออ
contact กันไว้อะไรเงี้ยแล้วก็ เขาเห็นคลิปร้องไห้เขาก็มีทักมาแบบ
เออ
ไม่ว่าไบร์ทจะเจออะไรอยู่
นี่คือเขาทักมา
ขอให้
คือเขาให้กำลังใจเราเฉยเลยเหรอ
ใช่ขอให้ไบร์ทผ่านพ้นไปได้ผมว่าอ๋อไม่ครับผมผมเพลงเพลงพอครับผม
เออ
อ๋อ
ใช่
เออเนาะ
นะ
ครับ
อ่าเป็นไง
โอเคนะ
โอเค
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณ
แต่ไบร์ทเสิร์ตไหนลูก